โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ครั้งนี้เราก็ยังอยู่กับซีรีส์ Double OV กันอีกเช่นเคย กับ Mobile Suit ฝั่ง Union อีกแล้ว นั่นก็คือ Union Flag Orbit Package นั่นเองครับ Union Flag Orbit Package เนี่ยจะมีการปรากฏตัวอยู่ใน anime เนื้อเรื่องหลักด้วย แต่แม่งโคตรน้อยแบบว่าเห็นแป๊บเดียวมึงไปซะแล้ว หลักๆแล้วเจ้าตัวจะมาปรากฏตัวอยู่ใน Double O The Movie กับ Double OV ซะมากกว่า โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Union Flag Orbit Package เนี่ยจะเป็น Mobile Suit ของกองทัพยูเนียนที่มีการใช้งานกันมาตั้งแต่ปี 2307 แล้วครับ โดยมันจะเป็นรุ่นอวกาศของ Union Flag แบบปกติ ซึ่งพัฒนาขึ้นมาใช้งานบนอวกาศแทน Mobile Suit รุ่นเก่า รุ่นเก่าก็คือ Union Raildo Orbit Package นั่นเอง ไอ้เครื่องนี้คือรุ่นที่ใหม่กว่านั่นแหละ ภารกิจหลักของเครื่องนี้คือการป้องกันลิฟต์วงโคจรของยูเนียนความสามารถของ Mobile Suit ก็จะเหมือนกับ Union Flag เป๊ะๆทุกประการครับ อาวุธทุกอย่างเหมือนกันแตกต่างกันแค่ว่าไอ้เครื่องนี้มันใช้บนอวกาศเท่านั้นเอง ในปี 2308 หลังจาก Celestial Being ได้พ่ายแพ้ให้กับทางกองทัพสหพันธ์โลก ก็ได้มีการส่ง Mobile Suit เครื่องนี้ไปทำการยึดฐานทัพลับของ Celestial Being แล้วก็ถูกฟอนสปาร์คฆ่าตายยกแก๊ง ในเนื้อเรื่องหลักของ Double O Mobile Suit พวกนี้จะถูกใช้งานกันโดยกองทัพคาตาลอนกันซะมากกว่า แล้วในเหตุการณ์ The Movie กองทัพสหพันธ์โลกก็ยังมีการใช้งานเครื่องนี้อยู่ โดยใช้มันในการคุ้มกันตอนที่เอลบุกโจมตีโลกนั่นเองครับ ต่อไปเราจะพูดถึง Union Flag Orbit Package Astro Work Type หรือเรียกย่อๆว่า Astro Work Flag นั่นเองครับ Mobile Suit เครื่องนี้มันก็คือ Union Flag Orbit Package นั่นแหละ แต่ว่าทำการดัดแปลงมาโดยจะอยู่ในเนื้อเรื่องหลักของ Double OV การดัดแปลงของมันก็คือ เป็นการสร้างเครื่องนี้ให้เป็นเครื่องสำหรับการทำงานโดยเฉพาะนั่นเองครับ จะไม่ใช่เครื่องที่เน้นการต่อสู้ โดยมันมีหน้าที่ในการทำการก่อสร้างบนอวกาศนั่นเอง backpack ด้านหลังของ Mobile Suit จะมีการใช้งานแท้งพลังงานที่มีการติดตั้ง thruster เอาไว้ทำให้ระยะเวลาในการทำงานในอวกาศของมันนั้นนานมากยิ่งขึ้นกว่า Mobile Suit แบบปกติ ตัวแขนและขาของ Mobile Suit สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดให้กลายเป็นโหมดทำงานได้จากแขนขาปกติ ก็จะกลายเป็นแขนหนีบขาหนีบที่ใช้เอาไว้จับสิ่งของนั่นเองครับ ตัวของ Mobile Suit เครื่องนี้จะมีโหมดอยู่ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน โหมดแรกจะมีชื่อว่า Stand Position หรือว่าโหมด Mobile Suit นั่นเองครับ โหมดนี้เนี่ยจะใช้งานในการต่อสู้ซะมากกว่านะ โหมดที่ 2 Raptor Position เป็นโหมด Mobile Armor แล้วนะครับ Raptor Position จะเป็นการใช้งานแขนและขาพร้อมกันในการทำงาน ต่อไปจะเป็นโหมดที่ 3 Cruise Position Cruise Position จะเป็นการใช้งานเพียงแค่แขนอย่างเดียว โดยส่วนขาของมันจะถูกเก็บไว้ที่ด้านหลังแทน ถึงแม้ว่า Mobile Suit เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่เน้นการทำงานเป็นหลัก แต่ก็จะมีการติดตั้งอาวุธเอาไว้เพื่อใช้ในการป้องกันตัว เนื่องจากว่าในซีรีส์ Double O เนี่ยจะมีผู้ก่อการร้ายกับโจรสลัดอยู่ด้วยครับ เครื่องนี้จึงต้องมีการติดตั้งอาวุธเอาไว้ โดยอาวุธนั้นเป็นเพียงแค่อาวุธที่ใช้ในการป้องกันตัวทั่วไปนะครับ ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมาก อย่างแรกเลยก็คือ Linear Spear ถึงแม้ว่าจะชื่อว่า spear ที่เป็นหอก แต่ว่าอาวุธมันไม่ใช่หอกนะครับ มันคือเดือยหนามขนาดเล็กที่มีการติดตั้งไว้ที่ขาของ Mobile Suit ทั้งสองข้างครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเอาขาไปถีบแล้วเท่านั้นแหละ อย่างที่ 2 ก็จะเป็น 60 มม Internal Linear Cannon จะเป็นปืน linear ขนาดเล็กที่มีการติดตั้งไว้ที่ไหล่ส่วนคอของ Mobile Suit ครับ ซึ่งเล็กมากเลยเราวงเล็บไว้ให้แล้ว ต่อไปอาวุธสุดท้าย Cross Fight Linear Rifle จะเป็นอาวุธ Mass Product ของ Trial Type Linear Rifle หรือว่าปืนของ Flag Custom Graham นั่นเองครับ ไอ้นั่นน่ะมันเป็นรุ่นทดสอบ แต่ว่ารุ่น mass ที่เสร็จแล้วจะเป็นของตัวนี้ ใน Double OV เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ทำการก่อสร้างอาณานิคมหรือว่า colony บนอวกาศอยู่ครับ ต่อไปจะเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่มาคู่กัน นั่นก็คือ Union Flag Orbit Package Colony Guard Type เรียกย่อๆว่า Colony Guard Flag เป็นเครื่องที่ทำการอัปเกรดมาจากรุ่น Astro Work มาอีกทีหนึ่ง โดยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ทำงานเหมือนกันครับ แต่ว่าจะเน้นความสามารถในการต่อสู้ขึ้นไปอีก คืออีกเครื่องเก่าเนี่ยมันมีอาวุธและสามารถต่อสู้ได้ แต่ว่าเพียงแค่ระดับหนึ่งใช้ในการป้องกันตัวเท่านั้น ส่วนเครื่องนี้จะต่อสู้ได้ดีกว่า โดยมันจะมีการเพิ่มอาวุธ และถอดส่วนแขนที่เป็นแขนทำงานออกไปครับ เหลือเพียงแค่ขาที่เป็นขาทำงานเท่านั้น backpack ด้านหลังของ Mobile Suit จะมีการเพิ่มส่วน glider ที่เป็นปีก แล้วตัวปีกนี้เนี่ยจะมีการติดตั้งอาวุธปืนเพิ่มด้วยครับ โหมดในการใช้งานก็ยังคงมี 3 โหมดเหมือนเดิม โอเค เราก็จะมาพูดถึงอาวุธของ Mobile Suit กันดีกว่า อาวุธส่วนใหญ่เหมือนเดิมครับ เราจะเอาแค่ของที่เพิ่มเข้ามา อย่างแรกก็คือ Sonic Blade หรือว่าดาบ Plasma Sword มีการใช้งาน อย่างที่ 2 missile หรือคือ missile ที่ติดไว้ที่ขาของเครื่องก็จะมีเอามาใช้งาน อย่างที่ 3 คือ 120 มม Short Linear Cannon ก็คืออาวุธปืนที่มีการเพิ่มเข้ามาที่ backpack โดยจะมีการติดตั้งไว้ที่ส่วน glider ปีกด้านข้างทั้ง 2 อัน ในเนื้อเรื่อง Double OV นั้นเครื่องนี้จะมีการปรากฏตัวอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือไปเป็นหุ่นที่คอยช่วยงานและคุ้มกันอีกเครื่องก่อนหน้านี้ ส่วนที่ 2 จะเป็นการพูดถึงตัวละครเดโบรากาเรียนาในตอนที่เจ้าตัวเนี่ยไปทำการเป็นนักบินทดสอบให้กับโทเน่เครื่องที่ 4 ซึ่งเราก็เคยทำคลิปไปแล้วคืออีโทเน่สีขาวครับ หลังจากที่ทำการทดสอบโทเน่สีขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เจ้าตัวได้รู้ว่าอเลฮันโดคอนเนอร์นั้นต้องการที่จะยึดครองโลก ได้ส่ง Mobile Suit จิงให้กับแต่ละกองทัพ ซึ่งตัวเองถือว่ามีส่วนด้วยอย่างถึงที่สุด เพราะว่าเป็นคนที่ช่วยทำการทดสอบเองกับมือ เธอเชื่อว่าหลังจากช่วยงานอเลฮันโดเสร็จแล้ว เธอน่าจะถูกฆ่าปิดปาก เลยทำให้เธอและโรเบิร์ตสเปนซี่นั้นได้หนีออกมาจากอเลฮันโด โดยในตอนนั้นได้มีการขโมยเครื่องนี้ออกมานั่นเองครับ เหตุการณ์นี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ของโทเน่สีขาวที่เราเคยทำไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ในตอนที่เธอหลบหนี เธอได้หลบหนีไปอยู่ที่ฐานทัพของ Celestial Being ฐานทัพหนึ่ง โดยจะเป็นฐานทัพในการเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไว้ แล้วก็ไปเจอกับฟอนสปาร์ค ก็จะกลายเป็นเหตุการณ์ของตัวเนเรที่เราทำไปก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน ในเหตุการณ์ Double O The Movie ทาง Celestial Being ได้ทำการนำเครื่องนี้ไปดัดแปลง จนเกิดเป็นรุ่นที่ซึนะเอามาใช้ในช่วงต้นของเนื้อเรื่อง ก็จะกลายเป็นรุ่นของ Celestial Being โดยเฉพาะ นั่นก็จะเป็นการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของตัว Orbit Package anime HIME ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。